สวัสดีครับทุกคนวิดีโอนี้นะครับจะพาทุกคนมาเรียนรู้และก็ทำความเข้าใจเรื่องของ Class ในภาษา JavaScript นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายๆ คนมาเรียน JavaScript นะครับหรือว่าใครก็ตามที่มาเรียนเขียนโปรแกรมนะครับในภาษาอะไรก็ตามนะก็จะมีความงงในเรื่องนี้นะครับว่า Class เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันใช้ยังไงนะครับก็ในวิดีโอนี้จะพาทุกคนมาดูนะครับอ่ะก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้ document นะครับจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู ทรี สคูลส์ ดอท คอม นะครับเป็นการอ้างอิงข้อมูลตรงนี้ให้ทุกคนได้ดูไปด้วยกันนะครับอ่ะก็ตรงนี้มาอันดับแรกเลยนะครับทำความรู้จักกันก่อนว่า JavaScript class เนี่ยก็คือเขาถูก introduce หรือว่าถูกนำเสนอมาตอนไหนนะ จริงๆก็คือเมื่อตอนปี สองพันสิบห้า นะครับ หรือว่าอ่าตอน JavaScript version อี เอส ซิกซ์ นะครับ ซึ่งก็ได้ถูกนำเสนอเรื่องของ class ตัวนี้ขึ้นมาในภาษา JavaScript นะครับ ถ้าเกิดพูดง่ายๆเนี่ยก็คือ class ใน JavaScript เนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็น template หรือว่าเป็นแม่แบบของ object ใน JavaScript นะครับอ่ะทีนี้มาดู syntax ในการสร้าง class นะครับ ก็ตรงเนี้ยเราสามารถใช้เป็น keyword class นะครับในการสร้าง class ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเพิ่ม method ที่ชื่อว่า constructor นะครับอ่ะตรงนี้เขาบอกว่าเราจะต้องใส่ตัว method constructor เนี่ยไว้เสมอนะครับ ทุกครั้งเลยที่เรามีการสร้าง class ก็จะมี method constructor นะครับ ถูกเพิ่มมาตลอดนะครับอ่ะนี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการสร้าง class car นะฮะ แล้วก็จะมี method constructor นะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยเขาจะมีเป็น property นะ อ่า property หรือว่าก็คือคุณสมบัตินะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเราสร้าง property name ขึ้นมา แล้วก็ year นะครับ จากนั้นก็จะมีการเก็บค่านะครับ ตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าเขามีการรับค่า name มา แล้วก็เก็บไว้ใน property name กับ year นะครับ โอเค อ่ะ ก็ตามนี้เลยเขาบอกว่าด้านบนนะครับ โค้ดด้านบนเนี่ยเป็นตัวอย่างในการสร้าง class ที่ชื่อว่า car นะครับ แล้วก็ class ตัวเนี้ยจะมี property เริ่มต้น สอง ตัวก็คือ name กับ year ก็คือเป็นตัวนี้ อ่า นะครับ ทีนี้มาดูด้านล่างครับ เขาโน้ตตรงนี้ไว้ให้นิดหนึ่ง เขาบอกว่า JavaScript class เนี่ยไม่ใช่ object นะนะครับ มันคือ template หรือว่าคือแม่แบบสำหรับ JavaScript object นะครับผม โอเค ทีนี้หลังจากเราสร้าง class เสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งาน class นะนะฮะ อ่ะ ก็มาดูกัน ซึ่งก็เมื่อกี้นะครับที่เขาให้เราดู เขามีการสร้าง class car ใช่ไหมฮะ แล้วก็เวลาที่จะมาเรียกใช้ก็จะต้องสร้างนะครับตัวแปรหรือว่าสร้าง object instance นะครับ แล้วก็ตามด้วยเรียกใช้ class โดยการใช้ new keyword นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ class อ่ะ ตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่าเขามีการส่งค่า สอง ค่าไปก็คือเป็นชื่อรถแล้วก็ปีนะฮะ ตามที่เรามีการรับค่าตรงนี้เลยเห็นไหมอ่า นะครับผม โอเค ก็เขาบอกว่าโค้ดด้านบนเนี่ยก็คือเป็นการใช้ car class ในการสร้าง car object สอง ตัวนะครับ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้มาดูด้านล่างโน้ตตรงนี้สีเหลืองๆนะครับ เขาบอกว่าไอตัว constructor method ก็จะถูกเรียกอัตโนมัติเมื่อ object เนี่ยถูกสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือเมื่อ object ตัวใหม่ถูกสร้างขึ้น ตัว constructor method ก็จะหมายถึงตัวนี้นะครับ จะถูกเรียกอัตโนมัตินะนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าตัว constructor method เนี่ยมันมีความพิเศษยังไงนะครับ เขาบอกว่า constructor method มันเป็น method พิเศษหรือว่าเป็นฟังก์ชันพิเศษนะนะครับ มันพิเศษยังไงก็คือตรงนี้นะฮะ อันดับแรกเลยก็คือมันจะต้องใช้ชื่อว่า constructor นะครับ อ่า ทีนี้ สอง ก็คือมันจะมีการประมวลผลอัตโนมัติเมื่อ object ตัวใหม่เนี่ยถูกสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะใช้ในการติดตั้ง property object นะครับ อ่า ก็คือเนี่ยที่ทุกคนเห็นนะ เห็นไหมว่าเราจะต้องมีการเรียกใช้ทุกครั้งเวลาที่เรามีการสร้าง Class ใช่ไหมครับ แล้วก็ข้างใน constructor method ก็จะใช้ในการสร้าง property แบบนี้นะครับ อ่า โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการกำหนดตัว constructor method เนี่ย JavaScript ก็จะเพิ่ม constructor method ที่เป็นค่าว่างๆนะ เป็น empty constructor method นะครับ โอเค ทีนี้นะครับมาดูต่อด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ class methods นะครับ จริงๆ ตรงเนี้ยมันก็คือฟังก์ชันนะ อ่ะ อันนี้ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจแบบนี้นะครับ ก็คือทุกครั้งเลยเวลาทุกคนเนี่ยเห็นนะฮะ มีการสร้างฟังก์ชันแบบเนี้ยนะครับ เห็นไหมเนี่ย อย่างเช่น constructor method หรืออะไรพวกเนี้ย คือถ้าเกิดว่าเรามีการสร้างฟังก์ชันข้างใน class นะ มันจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็น method นะครับ อ่ะ ก็มาดูตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า class methods ถูกสร้างนะครับ เหมือนกับอ่า syntax เนี่ย มันจะเหมือนกับ object method เลยนะครับ ซึ่งเขาจะใช้ keyword class นะครับ ในการสร้าง class ใช่ไหมนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มตัว constructor method ทุกทุกครั้งนะครับ จากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มจำนวน method เนี่ยกี่ตัวก็ได้นะครับ อ่า นี่ฮะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเขามีการเพิ่ม method ตรงนี้มา สี่ ตัวใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยก็สร้าง class method ชื่อว่า name อ่ะ ตัวนี้มีตัวอย่างเพิ่มเติมด้านล่างนะครับ ก็คือ class car เนี่ยเขามีการสร้าง method age หรือว่าฟังก์ชัน age นั่นแหละนะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเกิดเรามีการใช้ฟังก์ชันใน class เนี่ย มันจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็น method นะครับ อ่า หรือแปลเป็นไทยก็คือแปลว่าวิธีการนะนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า method age เนี่ยเขาจะมีการอ่าสร้างตัวแปร date ใช่ไหมครับ แล้วก็ new date อ่ะ เก็บวันเวลาวันที่ไว้ แล้วก็ return อ่า เป็น full year แล้วก็ลบของ อ่า ลบกับปีณปัจจุบันนะครับ อ่า ทีเนี้ยเขาก็เอามาใช้งานตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าวิธีการใช้งานเนี่ย อันดับแรกเราก็จะต้องมีการสร้าง object instance ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถนำ object ตามด้วยเรียกใช้มันโดยการใช้ dot แล้วก็ตามด้วยชื่อ method นะครับ อ่า โอเคนะ อ่าอยู่นี่นะครับ จะขึ้นไปทำไม <laughs> นะฮะ โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนวิธีการเรียกใช้ method นะครับ อ่ะทีนี้นะครับก็มาดูด้านล่างตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเราสามารถส่ง parameter ไปที่ class method ได้ก็อย่างเช่นตรงเนี้ยเรามี method age เราก็สามารถที่จะส่ง parameter มาให้กับตัว method ตัวนี้ได้นะครับอ่ะอย่างเช่นตรงเนี้ยเราส่งเป็น year มาใช่ไหมเราก็จะรับเข้ามาแล้วก็เอาอ่า parameter มาลบกับปีปัจจุบันนะครับ อะไรประมาณนี้อ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นพื้นฐานที่พาทุกคนเนี่ยมาดูตัวอย่าง syntax นะ ก็จริงๆก็คือไม่มีอะไรยากนะนะครับ เพียงแค่แรกๆเนี่ยอาจจะงงนิดนึง แต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นเนาะนะครับอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยผมจะมีตัวอย่างนะฮะให้ทุกคนมาเขียนโค้ดลองฝึกเขียนดูนะครับ ก็เมื่อกี้หลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างนะครับ การสร้าง Class เรียบร้อยแล้ว เรามาลองสร้าง Class แล้วก็มาลองแบบเล่นกับมันดูมาใช้งานกับมันดูนะครับ เพื่อความเข้าใจที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับมาสร้าง Class เป็น Class เอ พี ไอ Service นะครับอ่าเพื่อเราจะทำงานกับ เอ พี ไอ นะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือให้ทุกคนเนี่ยไปสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาตามนี้เลยนะอ่าผมก็จะมีเป็น index script นะครับ แต่จริงๆ ซี เอส เอส ไม่ต้องมีก็ได้ เราใช้แค่ JavaScript นะนะครับ แล้วก็อย่าลืมลิงก์มาด้วยนะครับอ่ะทีนี้นะครับ อันดับแรกก็คือเราเนี่ยมาสร้าง Class นะ ชื่อว่า เอ พี ไอ Service นะครับอ่าทีนี้นะครับก็ทำตามที่ผมพาทุกคนดูตาม document เลยใช่ไหมนะครับ ก็คือพอเราสร้าง Class เราจะต้องมี method constructor เสมอใช่ไหมครับอ่าเราก็สร้างมา constructor method นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยไอตัว constructor method นะครับ ผมจะมีการรับค่าตรงนี้มาก็คือเป็น base ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็ผมจะสร้าง property ขึ้นมาชื่อว่า base ยู อาร์ แอล นะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยคือเผื่อบางคนสงสัยนะว่าไอตัว this keyword เนี่ยมันจำเป็นต้องมีทุกครั้งไหมในการที่เราสร้าง property ก็จำเป็นต้องมีนะครับอ่ะเนี่ยจะต้องมี this keyword แล้วก็ตามด้วย property อ่าชื่อ property นะครับ โอเค เพราะว่า syntax อ่าในการสร้าง property ใน class ในภาษา JavaScript เนี่ยเขาก็จะเขียนแบบนี้นะฮะอ่ะโอเค ทีนี้เราก็จะเอาค่าที่เรารับมา เอามาอ่ากำหนดให้กับ property base ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ผมจะสร้าง method ในการจัดการกับ request ต่างๆ นะนะครับอ่ะตัวแรกเลยก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้นะครับว่าเป็น method to handle get request นะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีการใช้เป็น async function นะครับอ่าสร้าง method get ขึ้นมา แล้วก็จะมีการรับเป็น parameter ชื่อว่า endpoint นะครับ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวสร้างตามนี้ก่อน แล้วก็ copy มา ตัวที่ สอง นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น post request นะอ่าให้ทุกคนเปลี่ยนนะครับเป็น post request ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น post นะครับ โอเค จากนั้นนะครับตัว post เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีการรับค่าอีกตัวหนึ่งมาก็คือเป็น data นะครับอ่าจากนั้นก็มาสร้างตัวที่ สาม นะครับ อันนี้จะเป็น put นะครับอ่าก็เปลี่ยนเป็น put แล้วก็รับ data มา จากนั้นตัวที่ สี่ นะครับ ก็คือเป็น delete อ่าอันนี้ก็จะรับมาแค่ endpoint นะครับ โอเค ทีนี้ด้านล่างนะครับก็คือเราจะมีสร้างเป็น method สำหรับ request นะนะครับ ก็คือเป็น async นะครับอ่าสร้าง method ชื่อว่า request นะครับ ตัว request ตัวเนี้ยก็คือจะเป็นตัวที่เราจะเอาไว้ส่ง request นะครับอ่าก็เราจะมีการรับนะครับ endpoint มา แล้วก็ method ตามด้วย data เดี๋ยวเราจะกำหนดเป็น null ก่อนนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเราจะสร้างตัวแปรชื่อว่า U R L แล้วก็เราเนี่ยจะมีการใช้ template string หรือว่า template literal นะครับ ตามด้วย interpolation นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะเข้าถึงตัว base U R L property ตัวนี้ วิธีการก็คืออ่ะเราสามารถเข้าถึงแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็คือ this dot base U R L ตามด้วย จะเป็นในส่วนของ endpoint นะครับอ่าโอเค ทีนี้นะครับ ส่วนต่อไปก็คือเราจะมี options นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกำหนด method นะครับ ก็คือตามที่เรารับมา จากนั้นนะครับก็จะมีการกำหนด headers นะครับ เป็น content type แล้วก็เราจะใช้ข้อมูลเป็น JSON นะ ก็กำหนดเป็น application slash json นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ถัดมาก็คือถ้าเกิดว่ามีข้อมูลนะครับ ผมก็จะเช็คว่าถ้าเกิดมี data เราก็จะเข้าถึงข้อมูลโดยการดึง options body นะอ่ะซึ่งข้อมูลมันจะอยู่ใน body property นะครับ แล้วผมจะทำการแปลงข้อมูลให้เป็น string นะนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเราจะใช้ json stringify นะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลไปนะครับผม ในกรณีที่มีข้อมูลนะอ่ะมันก็จะถูกแปลงให้เป็น string นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมีการใช้ try แล้วก็ catch ตรงนี้ ซึ่งผมจะมีการสร้างตัวแปร response ขึ้นมาแล้วก็ await เรียกใช้ฟังก์ชัน fetch นะครับ ก็จะส่ง U R L มาแล้วก็ options นะครับ โอเค แล้วก็จะมีการเช็คนะฮะว่าถ้าเกิด response มันผิดพลาดนะครับ ก็คือไม่โอเคใช่ไหม ผมจะให้มัน throw new error นะครับ ก็คือแสดงข้อความ error ออกมานะครับ เดี๋ยวเราใช้เป็น template literal แล้วกัน ก็จะเขียนว่า H T T P error status ใช้ interpolation นะครับ ก็เราจะเข้าถึง response dot status นะครับ โอเค แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรียบร้อยนะ success ก็จะ return แล้วก็ await ตามด้วยส่ง response นะครับ ก็คือเป็นข้อมูลอ่าที่เราเนี่ยได้ทำการแปลงจาก JSON ให้เป็น JavaScript object นะครับ โอเค ทีนี้นะครับในส่วนของ catch เนี่ย เราก็จะมีการ log นะ ถ้าเกิดว่ามี error อะไรนะครับ ก็จะ log แล้วก็เขียนว่า fetch A P I error นะครับ อ่า จากนั้นก็ส่งนะครับข้อความ error ออกมา โอเค จากนั้นเดี๋ยวผมจะมีการ throw error ด้วย อ่า โอเคนะครับ ก็นี่ฮะ ทุกคนจะเห็นว่าเราได้ทำการสร้างตัว class A P I service ตามนี้แล้วนะครับ ทีนี้อ่ะมาที่ตัว method พวกนี้นะ ที่เราเอาไว้จัดการกับ request นะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีการเรียกใช้ตัว method request ตรงนี้ ข้างในตัว method พวกนี้นะครับอ่ะเริ่มจากตัว get method ก่อน ผมก็จะมีการ return นะ แล้วก็อ่ะตรงนี้นะครับ วิธีการที่เราจะเข้าถึง method ข้างใน class เนี่ย อย่างเช่น เราต้องการเข้าถึง method request ใช่ไหม เราก็จะใช้เป็น this keyword ในการอ้างอิงถึง method ตัวนี้นะครับ อ่าก็ใช้ this dot request นะ อ่า ก็จะเป็นการเรียกใช้ แล้วก็เราจะส่ง endpoint ไปตามด้วย method นะครับ ก็คือจะเป็น get method อ่า นี่ฮะ ซึ่งมันก็จะรับมาเห็นไหม รับ endpoint มาปุ๊บ แล้วก็ method รับมานะครับ ซึ่ง method get เนี่ย ก็คือจะยังไม่ได้มีการส่ง data ไป อ่ะ เราก็มีการกำหนดเป็นค่า default ให้ data เป็น null ไว้ก่อนนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เดี๋ยว copy มา post method นะครับ ตัวต่อไปก็คืออ่ะรับ endpoint มาแล้วก็เปลี่ยน method ตัวนี้เป็น post นะฮะ ในส่วนของ post method เนี่ย เราจะมีการอ่าส่ง data ไปด้วยนะครับ โอเค จากนั้นก็ copy ตัวนี้มา แล้วก็ put เหมือนกัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น put ก็จะส่ง data ไปด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็น delete นะ delete เนี่ย ก็จะส่งไปแค่ endpoint กับ method ก็คือเป็น delete นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมอ่า ทีนี้อ่าหลังจากเราสร้าง Class ก็คือแม่แบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถเอาไปเรียกใช้หลาย ๆ ครั้งได้นะนะครับ อ่าก็ถ้าทุกคนกลับมาดูตัวอย่าง ทุกคนจะเห็นว่าอ่าในส่วนของ class car เนี่ยเขามีการสร้างหนึ่งครั้งเหมือนแบบเหมือนแบบเป็นแม่แบบเป็น template ใช่ไหมทีเนี้ยเวลาเอามาเรียกใช้เห็นไหมฮะว่าเราสามารถเรียกใช้กี่ครั้งก็ได้ในการสร้าง car หรือว่าสร้าง object เห็นไหมอ่าเราก็ส่งค่าไปตามนี้นะฮะ โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูนะครับ ก็หลังจากเราสร้างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ Class ตัวนี้ในการจัดการกับ เอ พี ไอ นะครับ เราก็เอามาเรียกใช้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับวิธีการเรียกใช้เราก็สร้าง Object หรือว่าสร้างตัวแปรขึ้นมา ชื่อว่า เอ พี ไอ ก็ได้ แล้วก็ new ตามด้วยชื่อ Class นะครับ เอ พี ไอ service ทีเนี้ยสิ่งที่เราจะส่งไปก็คือเป็น เอ พี ไอ นะครับ เพราะว่าพอเราส่งมาปุ๊บเนี่ย เห็นไหมมันจะมีการรับค่าเข้ามา อ่า เพราะว่าพอเรามีการเรียกใช้ class ตัว constructor method ก็จะถูกเรียกใช้อัตโนมัตินะครับ ก็จะหมายถึงว่าเนี่ยมันก็จะมีการรับค่ามาปุ๊บ มาเก็บไว้ใน property ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานต่อ ในที่นี้ตัว base ยู อาร์ แอล property เนี่ยก็คือจะมีการใช้ตรงไหนครับ อ่า ก็คือตรงนี้เห็นไหมนะครับ อ่า นี่นะฮะ อ่า ทีนี้มาดูนะครับ ก็ เอ พี ไอ ที่ผมจะยิง request ไปก็คือจะเป็นตัวนี้นะ ให้ทุกคนพิมพ์ตามได้เลยนะครับ เป็น json placeholder typicode com นะ อ่า ถ้าลองคลิกมา ก็จะมาที่เว็บนี้นะครับ นี่เห็นไหม ซึ่งเนี่ยมันก็จะมี endpoint ต่างๆ นะครับ ที่เราสามารถที่จะยิงไปได้เห็นไหม จะมี post มี comments อะไรพวกนี้นะครับ ที่เราสามารถยิงไปได้นี่ แล้วก็จะมี routes ให้เราสามารถยิงเข้ามาได้เนี่ย จะมี get มี post มี put อะไรพวกนี้นะครับ อ่า จากนั้นกลับมาที่ วี เอส Code นะครับทุกคน ก็หลังจากเราได้ เอ พี ไอ มาแล้ว ทีเนี้ยเราก็มาเรียกใช้ตัว request ตัวแรกเลยก็คือจะเป็น get request หรือว่า get method นะครับ อ่า ซึ่งเราจะเรียกใช้ method ตัวนี้ใช่ไหม ที่อยู่ใน class เอ พี ไอ service นะครับ วิธีการก็คืออ่ะหลังจากเรามีการสร้าง object instance มาแล้ว เราก็ต้องเรียกใช้ผ่าน object ตัวนี้นะ ก็นำ object มาแล้วก็ dot get นะครับ ก็จะหมายถึงว่าเรามีการเรียกใช้นะครับตัว get method ตัวนี้นั่นเองนะครับอ่าทีนี้นะครับ get method เนี่ยอ่าเดี๋ยวกลับมาดูอีกรอบนึง เราจะต้องมีการส่งอะไรไปบ้าง ก็คือจะเป็น endpoint ใช่ไหมนะครับ ซึ่ง endpoint เนี่ย ถ้าทุกคนกลับมาดูนะฮะ get เนี่ยเราสามารถส่งตามนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะส่งไปอ่าเป็น slash post แล้วกันอ่าซึ่งพอเราส่งมามันจะเข้ามาที่ตัวนี้เห็นไหม ก็คือจะเป็นการเข้าถึง post ทั้งหมดก็จะมีข้อมูลตามนี้อ่านะครับ ก็เรามากำหนด endpoint นะครับ ก็จะเป็น slash post นะครับ ทีเนี้ยก็คือเรามีการใช้เป็นอ่า fetch เอ พี ไอ ใช่ไหมครับ ตรงนี้ใช่ไหม ซึ่ง fetch เนี่ยมันจะมีการ return มาเป็น promise นะครับ ดังนั้นเราจะต้องมีการใช้ method then นะครับ เพื่อทำการรับข้อมูลมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะ log ออกมาทางคอนโซลว่า get data นะครับ แล้วก็ตามด้วย data อ่ะที่เรารับมา โอเค เดี๋ยวตรงนี้ลบทิ้งไปนะครับ แล้วก็เราจะมีการใช้ catch นะครับในการดักจับ error ก็ถ้ามี error อะไร เดี๋ยวผมจะ console error นะ แล้วก็ log error ออกมา อ่า นะครับ ก็ตามนี้เลยให้ทุกคนลองกด save ดูนะครับ แล้วทีเนี้ยมาดูที่หน้าเว็บอ่าเดี๋ยวผมลืมเปิด เดี๋ยวเปิดอ่ามาที่ index dot html นะครับ คลิกขวา open with file server อ่า คลิกขวามา inspect แล้วก็มาที่ console อ่า ทุกคนก็จะเห็นนะว่านี่ฮะ ในส่วนของ get data get request ของเราเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถที่จะยิง request ไปแล้วก็ get ข้อมูล post ทั้งหมดมาได้แล้วเห็นไหมอ่า ก็จะออกมาทาง console ตามนี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ มาดูตัวต่อไปก็คือ จะเป็นในส่วนของ post method หรือว่า post request นะ อ่ะ อันนี้ผมคอมเมนต์ไว้นิดนึงว่าเป็น get request ถัดมานะครับ เดี๋ยว copy มาเลย จะได้ไม่ต้องเขียนใหม่ อันนี้จะเป็น post request นะครับ ซึ่ง post เนี่ยก็แน่นอนว่าเราจะมาเรียกใช้เป็น method ตัวนี้เป็น post เห็นไหม ซึ่ง post เนี่ยสังเกตนะฮะ เราจะมีการอะไรครับ มีการรับค่า endpoint กับ data มา อ่า ซึ่งก็เรามาเรียกใช้กันก็เรียกใช้ post นะครับ ทีเนี้ยผมจะส่งไปที่ endpoint ก็คือกลับมาดูที่ document นะครับ ที่ JSON placeholder post เนี่ยอ่ะเราสามารถส่งมาเป็น post แบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยข้อมูลใช่ไหม ก็ลองมาส่งดูนะครับ อ่ะอันดับแรกเรากำหนดตัวอ่า endpoint ใช่ไหมครับ ตามด้วยข้อมูล ซึ่งข้อมูลก็คือจะส่งไปเป็นในรูปแบบของ object นะนะครับ ซึ่งเราจะส่งอะไรไปบ้างนะครับ ก็อย่างเช่นผมจะมีอ่าเดี๋ยวลองมาดูก่อนก็ได้ ลองมาดูที่อ่า post นะครับ จริงๆ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ ทุกคนจะเห็นว่าอ่าข้อมูลมันจะมีตามนี้เห็นไหม มันจะมีอะไรฮะ มี title มี body นะครับ มี user ไอ ดี อะไรพวกนี้นะ อ่า ที่เราจะส่งไป โอเคนะ ก็เราจะส่งไปเลยนะครับ ก็จะมี title เดี๋ยวผมจะเขียนว่าเป็นอ่า title หนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ข้อมูลตัวที่ สอง ก็คือจะเป็น body นะครับ อันนี้ก็เป็นอ่า body หนึ่งแล้วกัน อ่า แล้วก็ข้อมูลตัวที่ สาม นะครับ ก็คือจะเป็น user ไอ ดี อันนี้ผมก็จะใช้เป็น ไอ ดี อ่าหนึ่ง สอง สาม อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการยิง post request พร้อมกับข้อมูลนะ ไปที่ endpoint post นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ พอเรายิงไปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีการรับข้อมูลมา แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจาก get ตรงนี้นะ เป็น post นะครับ แล้วก็แสดงข้อมูลออกมา อ่ะ โอเค ก็ลองกด save ดูนะครับทุกคน ทีนี้มาดูที่หน้าเว็บของเรา อ่า ทุกคนจะเห็นนะว่า ก็คือเนี่ย ตอนนี้มีการยิง post request ไปแล้วนะครับ ก็เห็นไหมว่าจะมีข้อมูลที่เราส่งไปตามนี้เลยนะครับ มี body อ่า มี ไอ ดี อ่า ทุกคนสังเกต ไอ ดี นะ ถ้าเรากลับมาดูที่ post เนี่ย จริงๆ เนี่ยอ่ะของเขาที่เขาทำมา มันจะมี ร้อย นะฮะ เป็น ไอ ดี ร้อย นะ แต่เนี่ยเราก็สามารถ test ได้ เนี่ย test เป็นการส่ง post request ก็จะมี ไอ ดี เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็คือเป็นข้อมูลตัวใหม่ถูกเพิ่มมา แต่ว่ามันจะไม่ได้ถูกเพิ่มมาที่นี่นะฮะ ก็คือเรา test เฉยๆ อ่ะ เนี่ย ถ้าลองมา refresh ดูเห็นไหมข้อมูลก็เหมือนเดิม แต่ว่าตรงนี้เป็นการส่ง request มา test เฉยๆ นะครับ โอเค อ่ะ ก็จะมี body ไอ ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง title title หนึ่ง แล้วก็ user ไอ ดี หนึ่ง สอง สาม ตามที่เราเนี่ยมีการส่งข้อมูลมาตามนี้เลยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็มาดู request ตัวที่ สาม ก็คือเป็นการแก้ไขหรือว่า put request นะครับ อ่า เราก็จะไปเรียกใช้นะครับ put method อ่า ซึ่งถ้าเรามาดู put method นะครับ มันจะมีอะไรบ้างก็มี endpoint แล้วก็ data ที่เราต้องการแก้ไขใช่ไหมอ่า ก็มาเปลี่ยนนะครับตรงนี้ ซึ่งข้อมูลที่ผมจะแก้ไขก็เหมือนเดิมครับ title ตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น updated title หนึ่ง อ่า body ก็เป็น updated body หนึ่ง นะครับ แล้วก็ user ไอ ดี จริงๆ เอาเป็น หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิม อ่า นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น put data นะครับ อ่ะ ก็ลองกด save ดูนะครับ ปึ๊บ จากนั้นทุกคนมาดูที่หน้าเว็บ อ่า ทุกคนจะสังเกตนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิด error ถามว่าทำไมถึงเกิด error อ่า ถ้าทุกคนสังเกตไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง ในการ put เนี่ย หรือว่าแก้ไขเนี่ย เราจำเป็นมากเลยที่จะต้องมีการกำหนด ไอ ดี ให้กับข้อมูลที่เราต้องการแก้ไขนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมไม่ได้มีการกำหนดเลย มันก็ไม่รู้ถูกไหม มันก็ไม่รู้ว่า อ้าว แล้วผมจะไปแก้ไขข้อมูลตัวไหนนะครับ เพราะว่าถ้าเรากลับมาดูที่ อ่า endpoint เนี่ย อ่ะ มาดูที่ put นะ เห็นไหม put เนี่ยเขาก็จะมี route ตามนี้ก็คือเข้ามาที่ post แล้วก็ตามด้วย ไอ ดี นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็น ไอ ดี หนึ่ง เราก็แก้ตามเขาเลยก็ได้ ก็เป็น ไอ ดี หนึ่ง ที่เราจะไปแก้ไขนะครับ ซึ่ง ไอ ดี หนึ่ง ถ้าเรามาดูที่ข้อมูลของมันเนี่ย มันก็จะเป็นข้อมูลตามนี้เห็นไหมอ่า ไอ ดี หนึ่ง นะครับ ตามนี้ แต่ว่าเราก็สามารถ test ทดสอบได้ โอเค อ่ะ ก็ลองแก้ตามนี้ครับ แล้วลองกด save ใหม่ กลับมาดูที่หน้าเว็บ อ่า นะครับ ทุกคนจะเห็นนะว่านี่ เห็นไหมได้แล้ว put data นะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตนะ ข้อมูลที่ ไอ ดี หนึ่ง นะครับ เปลี่ยนเป็น body ตามนี้ updated body title updated title ตามนี้เลยนะครับ user ก็เปลี่ยนเป็น หนึ่ง สอง สาม โอเคนะ อ่ะ ทีนี้สุดท้ายนะครับก็คือการ delete นะ ก็ copy มา อันนี้ก็จะเป็น delete request นะครับ delete เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มันจะคล้ายๆกับ post เพียงแค่ไม่ต้องส่งข้อมูลไป แต่ว่าจะต้องมีการอ้างอิง ไอ ดี นะครับ อ่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็น delete method แล้วก็ผมจะยิงไปที่ endpoint post แล้วก็ตามด้วย ไอ ดี หนึ่ง อ่ะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น delete data successfully นะครับ อ่า แล้วก็ไม่ต้องส่ง อ่า ค่านะ เพราะว่าการลบก็คือลบทิ้งไปเลย อ่ะ ก็กด save นะครับทุกคนปุ๊บ ทีนี้มาดูที่หน้าเว็บเห็นไหม ก็จะขึ้นมาว่า delete data successfully อ่า นะครับ ก็นี่แหละนะครับ จะเป็นการสร้าง Class ขึ้นมานะ อ่า ก็มาดูอีกรอบหนึ่งเห็นไหม ว่าจะเป็น Class อ่า เอ พี ไอ service นะครับ ก็เป็น Class ในการจัดการ เอ พี ไอ เห็นไหมฮะ ซึ่งนอกจากการที่เราใช้แค่ อ่า ตัว เอ พี ไอ ตัวเนี้ย อย่างที่ผมพูดถึงตอนแรกนะ ก็คือ Class เนี่ยมันเป็น template เป็นแม่แบบใช่ไหมครับ ทุกคนสามารถที่จะเอามาใช้ซ้ำได้ก็คือ reuse ใช้ซ้ำกับ เอ พี ไอ ตัวอื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ เอ พี ไอ ตัวนี้เป็น JSON placeholder นะ เดี๋ยวผมไปหา เอ พี ไอ เพิ่มเติมก่อนก็คือเป็นตัวไหนดี อ่ะเดี๋ยวผมลองมาใช้เป็นตัวนี้นะครับทุกคนก็คือ dummy เอ พี ไอ นะครับอ่ะก็ให้ทุกคน search มาก็จะเจอตัวนี้เลย dummy JSON นะครับ เดี๋ยวคลิกมาที่ products อ่าทีเนี้ยเราจะมาลองเข้าถึงตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็น เอ พี ไอ ตัวนี้ตามด้วยอ่า products นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อน อันดับแรกก็คือเดี๋ยวมาสร้าง object ตัวใหม่ อันนี้ผมจะใช้เป็น dummy เอ พี ไอ แล้วกัน อ่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนตัว ยู อาร์ แอล นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้ copy มา อ่า เปลี่ยนเป็น อ่า เว็บนี้นะครับ โอเค ทีเนี้ยนะครับ ผมก็จะมา get ตามนี้เลยก็คือ get all products นะครับ ก็คือสังเกตนะ endpoint คือ slash products ใช่ไหมฮะ อ่า ก็ผมจะเรียกใช้เดี๋ยว copy มาแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น get อ่า dummy เอ พี ไอ request นะครับ ก็เราจะยิงไปที่อะไรฮะ slash product ใช่ไหมฮะ อ่า products แล้วก็เดี๋ยวผมจะเขียนตรงนี้ว่า get dummy เอ พี ไอ data อ่า โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะ จากอ่า เอ พี ไอ ตัวเนี้ยเป็น dummy นะ อ่า นะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อ object ตัวนี้ โอเค อ่ะ ก็ลองกด save นะครับทุกคน มาดูผลลัพธ์กัน อ่า ตรงนี้มี error นะ เดี๋ยวก่อนมาดู อ้อ มันน่าจะอันนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้ผมต้องมาลบตัวนี้ออก โอเคนะครับ ลองกด save ใหม่ อ่า เห็นไหมทุกคนครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้คือในส่วนของ get dummy เอ พี ไอ data เนี่ย ก็มีข้อมูลมาแล้วเห็นไหมอ่า โอเคนะครับทุกคน ก็เนี่ย ทุกคนจะเห็นว่าเราสามารถที่จะสร้าง Class ตัวเดียวแบบนี้ เห็นไหมฮะ ในการจัดการกับ เอ พี ไอ แล้วก็เอามาเรียกใช้แบบเนี้ยกี่ครั้งก็ได้ตามที่เราต้องการเลย เห็นไหมสะดวกสบายมากๆนะครับผม โอเคครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้ทุกคนนะครับได้เข้าใจว่า Class เนี่ยมันใช้ยังไง เห็นไหมว่ามันเปรียบเสมือนเป็น template หรือว่าเป็นแม่แบบของ Object นะครับ ซึ่งเราก็สามารถสร้างทีเดียวแล้วก็เอามาใช้งานซ้ำได้นั่นเองนะครับผม โอเคครับ หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นกำลังใจและอยากจะ support นะครับให้จารย์โอมเนี่ยได้ผลิตคอนเทนต์เนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับจารย์โอมได้นะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์ดีๆ จากคอนเทนต์ที่จารย์โอมสร้างให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับผมแล้วเจอกันครับ